กลับเข้าสู่ช่วงเช็คความสวยนะคะ
เออนะคะ อุ้ยฟ้าฟ้าเนาะ
ฟ้ามากสวยด้วยอ่ะ คุณแม่ดูสวยมากชุดเนี้ยดูดีอ่ะ
เออนะคะ ขอบพระคุณมากเลยซื้อเลยนะ
ซื้อไหมซื้อไหมเออเลิศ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 เก๋
เอาจริงๆผู้หญิงนะ มันไม่ได้นะ อะไรที่บอกว่าสวยปั๊บเนี่ยผู้หญิงด้วยกันดูสวยปั๊บเนี่ยต้องรีบเลยนะ
ใช่ไหม ต้องรีบ
เออใช่แล้วนะคะ
ไม่ได้เลยนะคะ
อย่างกับช่วงนี้ อืม
ใช่แล้วเช็คความสวยที่เราต้องรีบพามาบอกคุณผู้ชมเลย
ใช่ถูกต้องนะคะ
พี่สาต้องเป็นคนนำไปนะ
อ่ะแต่ตอนนี้นำไปที่ เอส เอ็ม เอส ก่อนไหม
แน่นอนวันนี้ประเด็น
อืม
เอส เอ็ม เอส นะคะ ก็คือเรื่องราวของการดูแลตัวเอง
ค่ะ
คุณมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้สวยสมวัยได้อย่างไร ส่งมาได้ที่
อ่า
สี่สองสี่ เจ็ดสองเจ็ดหกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าโทรศัพท์มาหาเราก็ได้นะคะ กริ้งกลางนะคะ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์สองสอง และ ศูนย์สองเก้าหกศูนย์ห้าศูนย์แปดแปด ค่ะเคล็ดลับของแพตตี้มีอะไรบ้าง
ใช่ค่ะ เคล็ดลับการดูแลตัวเอง
ตอนนี้วัยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
วัยสามสิบ
วัยสามสิบแล้วเหรอไม่น่าเชื่อ นึกว่าสิบกว่า
เข้าเลขสาม วัยสามสิบในการดูแลตัวเอง
เออ
คือก่อนหน้านี้ก็ด้วยความที่อาจจะตามใจปาก
เออ
อาจจะอะไรไปเยอะ หรืออาจจะใช้ร่างกายในทางที่ผิด
เออ เออไปทำอะไรอ่ะในทางที่ผิดอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย กินยาลดความอ้วนเข้าสถาบันลดน้ำหนักโดยไม่ทราบสาเหตุและไม่มีเหตุผล
ว้ายตายแล้ว นั่นไง ฮะ หมายถึงว่าโดนกดดันแล้วก็วิ่งไป
ไปไปเสร็จแล้วก็ไม่มีเหตุผลไปเฉยๆ
เอาไปเฉยๆแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรด้วยใครกรี๊ดเหรอ
อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม เกิดอะไรขึ้นเออซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าการดูแลตัวเองจริงๆแล้วก็คือการคือเอาใจใส่ตัวเองให้มากขึ้นและรู้ว่าความต้องการของตัวเองคืออะไร
<laughs> เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับสตูดิฉัน อืม ค่ะ อ่ะ
อันนี้เป็นสิ่งที่แบบรู้แล้วว่า โอเค เก็ตเลย
เก็ตเลย แต่ว่ามันต้องผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายก่อนนะอย่างกับ
ใช่ ถูกพัง
ผลิตภัณฑ์ของเราวันนี้เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เราเราหลายคน
เออ
หลายคนหรือว่าเราด้วยที่เราผ่าน อื้อหือก็ต้องบอกว่าสนามรบมาเยอะอะนะ
ใช
ทั้งกินทั้งทาทั้งโอ้โหทุกอย่าง
่
สรุปดิฉันก็ไปทำจนได้เออ
โอ้ใช่ แต่เดี๋ยวเราค่อยเมาส์กันในเรื่องนี้ในช่วงเคล็ดลับความสวยนะคะแต่วันนี้ค่ะเราไปเมาส์กันเรื่องของนี้เลยดีกว่าแฟชั่นต่างหูของเหล่าดาราจากไอ
ได้เลย เออ ที่บอกไง
จี
นะคะ ไอ จี นี่เยอะแยะมากมายเลยนะ แล้วบางทีเนี่ยมาขงมาขายกันก็เยอะ
อุ้ยมีขายด้วยพี่สารู้เปล่าว่าคือแบบพอดาราใส่ปุ๊บอะ
เออ อืม
แล้วเขาก็จะมีคนที่แบบคอยก๊อปอะ
เอ้ยจริงเหรอ
ดารา เออซึ่งดาราเขาใส่แบรนด์ พอคนก๊อปออกมาคู่ละเป็นพันน่ะ
บาย
จริงๆ
นี่ไอ จี ไหนเนี่ย ดิฉันเปิดไปอีก ไอ จี หนึ่งแค่แบบว่าไม่ถึงห้าร้อย
อุ้ยจริงเหรอ แต่ซึ่งเราไม่ได้สนับสนุนการก๊อปนะ
<laughs> ก๊อปเหมือน ใช
เราไม่ได้สนับสนุนนะคะ
่
แต่หมายถึงว่าแบบบอกให้ฟังว่าจริงๆดารามีอิทธิพลต่อแฟชั่นมากตอนนี้
อืม อืม ใช่แล้วค่ะอ่ะ
สวัสดีมาแล้ว
มาแล้วสายนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นางฟ้าเพชรตี้ที่รักนางฟ้าวรรณสาครับถูกไหมครับ ผมจำชื่อ
พี่เฮา
อื
ครับ
ม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ เออผมรู้จักตั้งนานแล้วล่ะ
รู้จักตั้งนานแล้วว่ะ
ต้องต้องจัดตั้งนานแล้วเหรอคะ
เออตั้งแต่รู้ว่า เธอเป็นรองนางสาวไทยใช่หรือเปล่า
นั่นไง Miss Thailand World น่ะพี่น่ะ
รองมิสไทยแลนด์เวิลด์
ใช่ใช่เออเพราะมันนานแล้วล่ะ
ใช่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 
มันนานแล้ว
ผมจำไม่ค่อยได้
ใช่สิบสี่ปีแล้วค่ะ
เออสิบสี่
เออ
อืม
ปี
สิบสี่ปีแล้วนะ
เออ เออความจริงเธอก็สวยมากอยู่แล้วไปแต่งอะไรมากมายก็ไม่รู้ได้ยิน
เอ้า
เอ้า
ข่าวอ่ะถึงไม่แต่งก็สวยอยู่แล้วอ่ะ
ถ้างั้นหนูไปล้างหน้าดีกว่า
เออ ไม่เอาต้องแต่งมาเป็นรายการความงามพี่เฮา
ไม่ใช่ผมได้ยินข่าวว่า นางฟ้าวรรณสาไปแต่งความงามอะไรมากมายอ่ะ
โอ
อ๋
้
ได้ยินข่าวอยู่นะ
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพี่ขออธิบายนิดนึง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ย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 
อ๋อนมอ่ะมันต้องจำเป็นมันเล่นเป็นตัวร้าย เออมันเล่นเป็นตัวร้ายคุณพี่นมต้องจำเป็นนิดนึงนะคะโอ
ไม่ได้เลยเพราะเล่นเป็นตัวร้ายจะมา
้
ก็เดี๋ยวเดี๋ยว
แบนนี้ได้
ผมขอขอตากบอกไปให้คนเราไม่ใช่สวยแค่หน้าออกนะครับไอ้
ค่ะ
ไหล่เอ่ยแขนเอ่ยตาเอ่ยจมูกเอ่ยสะโพกเอ่ยก็ล้วนแต่เป็นเสน่ห์ทั้งนั้นแหละ
หน้าออกหน้าออก
ใช่แล้วนั่นไงแต่คุณพี่
โอ๊ย
นางฟ้าเพตตี้ยังสวยน้อยกว่าวรรณสายังทำทำให้ผมหลงไหลมา
ลืมไป เอ้า
เ
ตั้งนานนะ
เออ
ออขนาดหนูสวยน้อยกว่าพี่
ตั้งหลายปีแล้ว
นี่คุณพี่คะแพตตี้เนี่ยเขาไม่ได้สวยแค่ข้างนอกนะคะใจสวยด้วยจะบอกให้คุณพี่ถึงติดเขาโอ้นะคะ
เออแรงตรงเนี้ย
จะไม่สวยได้ยังไงก็นั้น ก็น้องสาวเธอมาน่ะ
น้องสาวเชอร์มาน
น้องสาวเชื่อไหม ตายแล้วสามีอย่าพูดแบบนี้นะเดี๋ยวพี่เชอร์มานเขาเสีย
เสียได้ยังไงแหม
เออ
มีน้องสาวอย่างนี้น่าจะภูมิใจ
นี
โอ๊ย่ พี่หาวขอบคุณมากเลยติดตามแล้วก็รีบโทรมารายงานตัวเลยว่าดูอยู่ดูทุกวันด้วยนะสัญญาก่อน
ค่ะ
ครับ
เมื่อวานก็บอกชอบพี่ขวัญวันนี้ก็มารักพี่สาอีกและหลายใจ
อ้าว
แล้วพรุ่งนี้จะอยู่กับน้องโบหรือเปล่าล่ะ
มันไม่ใช่อย่างนั้นมันชอบไปคนละแบบนะนางฟ้าเพตตี้จ๋า
เอ้ยชอบ
ชอบจริงๆเลยเนี่ย
นั่นก็
โอนเงินมา
นางฟ้า
เขาเขาเคย
โอนเงินมา
เขาเคยเป็นดาดาเออผมผมก็เป็นแฟนคลับดาดาของเขาส่วนนางฟ้าเพตตี้ก็เป็นที่รักของผม
โอ๊
โอ๊ยโอนเงินมา
ย
สี่สอง
สนับสนุนกันเลยนะคะเออขอบคุณนะ
โอเคโอเคขอบคุณนะคะพี่ฮาว
สวัสดีทั้งสองครับ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวหนูขอพูดก่อน
สวัสดีค่ะ อุ้ยน่ารักเนาะ
พี่เฮาเนี่ยเป็นแฟนคลับรายการแพตตี้
ค่ะ
ตั้งแต่ช่องเก่านู้นรายการเก่านู้นสามปีมาแล้ว
อืม ค่ะ จริงป่ะ
แล้วเมื่อวานเป็นเซอร์ไพรส์ที่ตกใจพอแบบรับโทรศัพท์สวัสดีนางฟ้าเขาจะต้องพูดทุกคนว่าเป็นนางฟ้า
อ่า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 
แล้วเราก็แบบ เราตกใจมากเพราะเขาเพิ่งโทรมาครั้งแรกไงเขาบอกว่าเปิดมาเจอแพตตี้พอดีแล้ววันนี้ก็โทรมารายงานตัวอีกเพราะบอกว่าให้เขาดูวันนี้พี่สามาเขารีบโทรมารายงานตัวเลย
อ่าอ่า อ๋อ อื ม น่ารักที่สุด
แล้วเขาพูดไม่ชัดเนี่ยเพราะว่าเขาเป็นลูกครึ่งคือเขาเป็นคนจีนไม่ใช่เป็นลูกครึ่งเป็นคนจีน
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อยู่นครสวรรค์
อ๋อคอนหวันนะ
โอ้ คอนหวานคอนหวานดีๆค่ะ
<laughs> อยู่นครสวรรค์นะคะขอบคุณมากๆอ่ะต่อต่อต่อ
นะคะ อ่ะต่อเลยมาดูต่างหูต่อเลยเมื่อกี้นี้ มาเรื่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอิทธิพลของแฟชั่นใน ไอจีของดาราเนี่ยทำให้หลายๆคนเห็นไหม
อืม นี่นี่นี่รูปดาว
โทษนะแค่รูปดาวนี่ก็มีแบบ
เออรูปดาวแต่อยู่บนที่ไหนล่ะ หน้าน้องเนยโชติมาน่ะ
โชติกาไหมโชติมานะโบไหม
อาโชติกาเหรอ โชติมา
<laughs>
โชติกาน้องโบไอ้ยน้องเนยเห็นไหมไปมั่วไปหมดละ
ค่ะ เออเห็นไหม น้องเนยแบบว่าเนยเขาเป็นคนรูปหน้าสวยอะคือจริงๆแล้วถ้าเขาถ้าเขาใส่คู่เดียวกับเราเขาก็สวยแล้วนะ
อืม เอาแค่เนี่ยแค่พี่ไปอ่ะเขาก็สวยแล้ว
ใช่ไหมคือไม่ต้องทำอะไรเลยอะ
เออ พอมันอยู่มันหน้าพี่มันเลยธรรมดาธรรมดาเนาะ
ไม่ค่ะคุณแม่อย่ามาว่าธรรมดา
อืมนะคะอ่ะต่อมาต่อมาเลยดีกว่า
อันนี้เนยโชติกากับ
นี่
ปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกคุณปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกสวยขึ้นเนาะ
นี่เขาอืม <laughs> เขาก็สวยสิอยู่ในแวดวงดารา
เขาสวยขึ้นมากแล้วหุ่นเป๊ะแล้วแบบดูโกอินเตอร์การแต่งตัวแบบไปทางชมพู่แล้วนะไปอยู่ต่าง่ประเทศมีการใส่หมวกปานามาแล้วมีการแต่งตัวแบบเยอะๆดูเหมือนชมพู่อารยา
เออ ใช อืม อ่าอ่าอ่าคนเราก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการแต่งตัวในเรื่องของหน้าตาทรงผม
ใช่ไหม
เออไม่ใช่ว่าอยู่อยู่อยู่ตั้งแต่หนึ่งก็ยังหนึ่งอยู่
ไม่ได้
มันก็ต้องนับไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนี้
นี่ไงอย่างคุณแม่พัฒนาทรงผมสีผมเรื่อยเปื่อยไปหมด
นะคะ เออได้เปิดไปเลยตอนนี้ <laughs> เมื่อเมื่อคราวที่แล้วดำเชียตอนนี้เริ่ม
เออ
soft ลงอ่ะ
แต่สวยนะ
นะคะอ่ะดูตอนนี้นะของปุ๊กลุกเนี่ยเขาจะเป็นแบบแนวแนวเหมือนออกเป็นวินเทจอะไรหน่อยปะ
ชอบ จะเป็นแบบเออจะออกแนววินเทจแล้วก็เนี่ยเป็นคล้ายๆของน้องอ่ะจะเป็นแบบว่าเป็นแนวจัตุรัสนู่นนี่นั่นหลายรูปแบบ
กึ่งกึ่งเออกึ่งกึ่ง อืมนะคะแต่สวยแต่ลองสังเกตนะคะว่าขนาดของต้มหูนะใหญ่ทุกคู่
ใหญ่ทุกคู่จริง
อืมใหญ่ทุกคู่จริง
เดี๋ยวนี้เน้นต้มหูใหญ่ๆสังเกตปะเล็กๆไม่ค่อยมา
เออ นี่นะมาแล้วค่ะคุณอ้ำใช่ไหมคุณอ้ำปะคุณอ้ำพัชราภาดูสิเธออยู่บนหูคุณอ้ำน่ะ
ถูก คล้ายๆของคุณแม่เลยนะ
เอออยู่บนหูคุณอ้ำอ่ะสวยสวยเนาะ
เออ สวยมากเข้ารับกับปากรับกับจมูกรับกับทรงหน้าทุกสิ่งอย่าง
เออ เขาต้องบอกว่าเขาเป็นผู้หญิงที่ทำอะไรก็สวยน่ะจะบอก
จริงแล้วผมไม่เห็นต้องทำอะไรเยอะปล่อยแล้วก็ใส่ตุ้มหูจบ
อืม ใช่แล้วนะคะแต่ว่าอย่างเดียวที่หนูอ้ำอย่าทำนะ
อืม คือ
ผมปาดเนี้ย
ทำไมอ่ะ
มันบังโหงวเฮ้งอ่ะดิฉันแบบชอบเขาเปิดเปิดเออนะคะ
<laughs> อ๋อเปิดเปิดอ่ะต่อต่อต่อ
อ่ะมา
มันมีโอ้ยนี่แหละคู่นี้แหละ
นี่ ดิฉันชอบเลยแต่ว่าเคยเอามาใส่แล้วไม่เข้ากับตัวเอง
จริงเหรอแต่หน้าคุณแม่อยู่คล้ายชมพู่อยู่นะ
<laughs> จริง ไม่เขาเขาเป็นแนวแบบเป็นบรายเป็นตุ๊กตาน่ะ
คุณแม่ก็ไม่ได้ต่างนะขนตาเด้งตาโตเป็นบิ๊กขนาดนี้
เออ ไม่ไม่ไม่มันพอมันใส่ไปแล้วมันมันเหมือนมันไม่ใช่บุคลิกของชมพู่เข้าใจป่ะ
อ๋อเข้าใจเข้าใจ
เออไม่แบบสาวหวานแพตตี้ใส่แพตตี้อาจจะโอเคไง
เออใช่ไหม
แบบสาวหวานน่ะ
ด้วยความชอบอ่ะ
เออแต่ว่าพี่มันไม่ได้อ่ะ
ใช่ใช่แต่บางคนคือแบบมันก็ขึ้นอยู่กับความมั่นใจแล้วก็บุคลิกของแต่ละคน
เออ ใช่ถูกต้อง
คือต้องบอกน้องๆนะหรือว่าผู้ชมที่ดูอยู่นะคะการใส่ต่างหูหรือการทำอะไรตามดาราเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ
บางทีเนี่ยใส่ปุ๊บเฮ้ยทำไมมันไม่สวยเหมือนของชมพู่เลยเราต้องดูอ่อมเงาเงาเบ้า
เออเออเออ เออเบาเขาเบ้าเบ้าเบ้าหน้านิดนึง
เบ้าของเรานิดนึงว่ามันเป็นไง
<laughs> อ่า
คือบางทีแพตตี้เอามาใส่อาจจะไม่สวยเลย
ใช่ถูกต้อง
เพราะว่าเบ้าเราไม่ได้นึกออกปะ
ว่าจริงๆแล้วเราหาตุ้มหูที่เหมาะกับเราดีกว่า
ใช่แต่ถามว่าแบบนี้สวยไหม
นะคะแต่ว่า สวย
สวยเลย
พี่ชอบเลย
ชอบมาก
แล้วพี่ก็วิ่งเลย
วิเออเลิศ
หาเลย พอเอามาใส่ปั๊บพัว
ทิ้งเลย
สวัสดีค่ะ
เอาไปติดให้กับเฟอร์บี้เลย
<laughs> เออ ถูกต้องนะคะอ้าวมีอีกไหมมีอีกไหม
<laughs> อ่ะ มีอีกไหมมันมีแรงกว่านี้มันมีเยอะมาก
มันมีตอนตอนนี้นี่ยังไม่แรงนะ
นี่พี่เมย์อ่ะ
ใช่ป่ะพี่เมย์ป่ะเมย์เฟื่องนะคะ
พี่เมย์เฟื่องพี่เมย์เฟื่อง พี่เมย์ชอบทำผมอย่างนี้มาก
ถูกเขาเขาเป็นดังโง่ใช่ป่ะ
นางชอบทำเอง ดังโง่นางซื้อมานางก็รวบแล้วนางก็ครอบครัวเองนางทำเอง
เออ แต่ทางแต่นางจะขาวไปไหน
นางขาวมาก
คือคนขาวนะ อย่างเดียวที่ใส่ไม่ขึ้น เพชร
ทำไมอ๋อมันมันวิ่งไม่ได้แล้วมันนี่มันขาว
มันวิงไม่ได้ มันมันขาวไปหมดแล้วอะเขาก็ต้องใส่เป็นรุ่นเป็นสีสีเป็นเข้มเข้มเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ก็จะสวยนะคะ
ถูก แต่เขาเป็นคนขาวจริง
มันมีอีก มันมีอีกนะ ที่มันเป็นไอ้ผลไม้อะ
โอ้ยเยอะใช
เห็นปะ ที่เป็นพ่วงผลไม้ลงมาเลยนะคะ อันนี้คุณ
โอ้ยอันนี้ก็เป็นแบบจิวเวลรี่
อ่า เป็นเพชรเป็นอะไรหน่อยหนึ่งก็คือออกแนวหรูน่ะ
ใช
เออ ออก่แนวหรู เพราะว่าในใน ไอ จี จริง ๆ แล้วนะ เราส่องส่องมาแล้วเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น ไอ จี ของดาราหรือว่า ไอ จี ของแม่ค้านะ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้แม่ค้าเขาก็เป็นร้านจิวเวลรี่ก็มีนะ
ใช่
ก็เข้าไปดูแล้วก็เขามีแบบดาราดารามาซื้อด้วย รีวิวเยอะแยะนะคะ
ใช่
เต็มไปหมดอืม
อ่า อ่ะแต่วันนี้เรามีนะคะคลิปนี
คลิปอะไร
่เขาพาคลิปเนี่ยเขาพาไปส่องดารากับต่างหูที่มันอลังเวอร์วังสุดๆไปดูไหม
โอ้ยอยากดูอยากดูพรม พรมแดงหรือเปล่า
พรมแดงมาก
อ่า เนี่ย ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปดูเลยค่ะ
โอ้โอ้
เพาะตัวแม่ใส่กันทุกนาง เจ้าแม่แฟชั่นอย่างชมมีรักจะพลาด ส่วนจุ๋ยก็ขออินเทรนด์บ้างไรบ้าง แม้แต่พอลล่าคุณแม่ยิ้มสวยก็ยังใส่ ในขณะที่เพื่อนสาวอย่างเจนี่มีหรือจะไม่ใส่ อะลองทายเล่นๆว่าคู่ละเท่าไหร่ สามคู่ร้อยวายแรงอะ เมเฟื่องเรื่องแฟชั่นไม่มีเอา ด้านเพื่อนซีอย่างสาวอ้ำก็ใส่ค่ะ จักจันนางเอกร่วมช่องสาวอ้ำก็มีใส่เหมือนกัน งานให้สุดๆไปเลยค่ะ คู่ละร้อยเก้าสิบไอ้ยะเกือบถูก เอ้ย ถูกไป อ่ะเฉลยเลย คู่ละ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อู้
ฟังไม่ผิดหรอกก็แหมเป็นแบรนด์เนมหรูจากอิตาลีนี่คะ ไม่ใช่ไก่กาจากตลาดสำเพ็ง ราคาก็เลยแพงเวอร์
โอ้
ไม่มี <laughs> เอาไหมเดี๋ยวสั่งให้
ย ขอบพระคุณ
เพราะเคยไปจับมาแล้ว
จริงป่ะ
เคยไปจับมาแล้วเพราะไปที่ร้านร้านหนึ่งของคุณเอมมี่มรกต
อ่าฮะ
แล้วก็ไปซื้อกระโปรงนางมากระโปรงบานๆ
อ่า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 
ก็ไปจับต่างหูเฮ้ยมันน่ารักอ่ะ
มันสวยนะ แบบเมื่อกี้เลยป่ะ
มันหนักสวยมาก
เออ
แต่มันจะต่างจริงๆมันจะต่างกับแบบพวกแบบที่เกิดถ้าเกิดเราไปดูตามตลาดอ่ะใช่มันจะเป็นคริสตัลที่มันต่างกัน
แล้วยังไง เป็นพลาสติก เออ เออ
แต่ใส่คือวัสดุต่างกันด้วย
ไม่เราใส่แล้วหูมันจะยันถึงพื้นไหม
ไม่ค่ะแต่สวยมากแต่ละคนใส่สวยเนาะ
จริงป่ะ สวยอะอยากได้
อันนี้เป็นแฟชั่นของแบบเหล่าดาราที่เขาแบบว่าอินเทรนด์ในเรื่องของแบรนด์อิตาลี
อืม ค่ะ คือจริง ๆ แล้วถ้าเราเราเห็นออกตามงานปั๊บเนี่ย เราจะเห็นส่องกันเลย
ใช
ถ้าตุ้ม่หูเนี่ยมันจะมาแบบแพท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  pattern
ใช่ไหมเป็น pattern เดียวกันหมดเลยนะหรอใช่ไหมเออ
pattern เดียวกัน เออ ของจริงคือ
นะ
pattern นะของพลอย pattern
เออแต่ต้องขอบคุณนะคะสำหรับคลิปจากรายการสเก็ตดาวเมื่อกี้ด้วยนะคะ
ใช่แล้ว
ที่เอามาให้คุณผู้ชมได้ดูกันจะได้แบบ
ถูกต้อง
เมาท์มอยเนาะแต่พี่สายย้ำเอส
โอ้ ทำไมคะ
เอ็ม เอสนิดนึงดีกว่า เพราะว่าหลายคนก็ส่งมาเยอะละ
อ่ะเคล็ดลับการดูแลตัวเองให้สวยสมวัยคืออะไร เขาบอกว่า
พี่เฮาสวัสดีทีมงานนางฟ้าวรรณสารนางฟ้าแพตตี้พี่เฮาเมื่อกี้
โอ้ยพี่เฮาเหรอสวัสดีโอ้ยส่งมาแกนี่แบบว่า
ส่ง เอส เอ็ม เอส มาอีก เยอะมาก
อยากให้ถ้วยอ่ะ
ใช
เอ่อ นะคะ อ่ะ มา มา มาอีกนะ เคล็ดลับในการดูแลตัวเองเมื่อกี้เห็นเยอะมากเลยนะ ดื่มน้ำดื่มน้ำเยอะๆนี่เยอะของ
ใช่ค่ะนะคะ ดื่มน้ำเยอะๆ บางคน
เยอะอย่างที่เราบอกเขานั้นน่ะ ที่บอกว่าวันนึงให้กินแบบสามลิตรน่ะไม่ใช่แบบทีเดียวสามลิตรนะ
เออ เออ
ตายนะ
ใช่
ไตวายนะเออ
ใช่ไหมมาละหนึ่งสาย สวัสดีค่
นะคะ
สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ อ้าว เอ๊ะเรานี่เรารายการตลกหรือเปล่า
ใครคะ
หญิงค่ะ
ใครนะคะ
ใครนะคะ
น้องหญิงค่ะ
น้องหญ
น้องหญิงิว่าไง
ง
พี่สา
ลูก
ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูจำได้ที่พี่สาที่พี่สาพูดถึงไอ้กินน้ำสามลิตรน่ะ
อ้าวอ๋อ
อ๋อ
อ๋อหัวเราะล้วนมาเลย
หนูจำได้เพราะว่าเพราะหนูหนูเคยโทรมาถามมาถามพี่เรื่องกินไอไอคูต้ากินแล้วขาวอ่ะ
กูตาอืม
แล้วพี่เพตตี้บอกว่าเผื่อเผื่อเผื่อนางจะซื้อนางกินไปทีเดียวหมด
อ๋อ
เออ
หนูจำได้
เออ แล้วแล้วลูกไปทีเดียวหมดหรือเปล่า
อ๋อ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
อ๋อโอเค เราก็กลัวจะซื่อ้
พี่แพตตี
เออ
พี่แพตตี้คะ
จ๋า
หนูชอบพี่หนูว่าพี่สวยแบบตองๆดีอะ
<laughs> ฉันชอบนาง
ไม่ใช่คือแบบพี่ชอบหัวเราะแบบฮาแบบ หนูชอบเพราะหนูเพราะหนูดูรายการพี่ทุกวัน
เออ นี่น้องหญิง เวลาเขาฮาเนี่ยนะ เขาต้องกด
ทำไม่ห่วงสวย
นี่เขาต้องกดขาไว้ด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่หนูนึกบอกว่าเขาสวยแบบตองๆแต่น่ารักหนูชอบ
เออแล้วแล้วแล้วชอบ ขอบคุณค่ะน้องหญิง
คือเขาคือเขาออกมาจากข้างใน
เออ เออ สวยต้องนะเออ
เออ ใช่จริงๆเป็นคนสวยตอง
อุ้ยน่ารักนะน้องหญิง
แต่น่ารักแต่หนูหนูชอบค่ะ
อืม
เพราะว่าพี่ออกมาจากข้างใน
ใช่
โอเค
อันนี้สั่นเลยนะ
สันเลยค่ะ สันเขื่อนเลยนะคะ
<laughs>
สันเขื่อน
ขอบคุณค่ะคุณน้องหญิงน่ารักอ่ะ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไม่มีคำถาม
พี่สาคะ
เออเออ
ขา
หนูอยากจะถามว่าหนูหนูหนูกินเอ่อไอคอลลาเจนของพี่อ้วนอยู่
อืม
แล้วมันมีตัวเก่าของหนึ่งห้าเจ็ดเจ็ดมันเป็นเม็ดนะคะ หนูจะกินคู่กันได้ไหมคะ
อ๋อ คอลลาเจนเหรอมัน
กินได้ล่ะ
คือจริงๆมันคือบอกบอกความรู้ไว้ว่าคนเราเนี่ยต้องการคอลลาเจนหนึ่งวันเนี่ยประมาณหมื่น
อืม ไม่เกิน
อืมไม่เกินนี้หนึ่งหมื่นอันนี้วิจัยมาแล้วนะ
ก็ แต่จริงๆ ถ้าเกิดว่าหนูก็ลองดูว่ามันมีปริมาณเท่าไหร่แต่ที่กินน่ะ
หนึ่งหมื่น ค่ะ
เอางี้ดีกว่า
ถ้าแนทมีประมาณสี่พันกว่า
หนูใช้ร่างกายอะเท่าไหร่
ค่ะ
เออ
เออ หนูใช้ร่างกายเยอะไหม คือนอนดึกไหม
ไม่ หนูแต่หนูนอนดึกเพราะว่า
อ่ากินน้ำน้อยไหม
ใช่หนูหนูนอนดึกแต่แต่แต่ตื่นประมาณแปดเก้าโมงอะค่ะ
อ๋อ จริงๆมันทดแทนไม่ได้นะ
อืม
ไม่ได้อะ
การนอนดึกตื่นสายเนี่ยทดแทนไม่ได้
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายมันมันมันไม่ได้ปรับให้
ค่ะ
balance ไม่ได้
อย่างนั้นใช่
ใช่ มันจะมีแบบ
ค่ะ
มันเป็นเวลาชีวิตน่ะ
โอ้ย ใช่ใช่พูดมันเยอะ แต่น้องหญิงไม่เป็นไรถ้าเกิดว่าจะกินคู่กันก็กินได้
อืม
เพราะว่าถ้าถ้าเกิด
อ่า
ค่ะ
ว่ามันไม่เป็นอันตรายค่ะ แต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
ถ้ามันรับได้แค่ไหนมันก็จะขับออกที่เหลือ
ก็คือ เยอะไปเยอะไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอก
อ๋อ
ใช
มันร่างกายมัน่ดูดซึมได้แค่ที่ร่างกายดูดซึมได้ นอกนั้นมันก็เท
อืม
อืม
ทิ้งไป
ถูก
อืม เปลืองเงินเปล่าๆนะ
และหนูมีเคล็ดลับการดูแลตัวเองยังไงให้สมวัยคะน้องหญิง
อ๋อ
จ้า
หนูเหรอ
ว้าว
กินเยอะ
กินเยอะ
ฮะ กินอะไร
ๆกินเยอะ
กินอะไรกินอะไรกินเยอะๆ
กินผลไม้กับผักค่ะ
อ๋
อ๋อที่
กิน
อ
พูดมาเนี่ยกินอยู่หรือเปล่า
เยอะๆค่ะ
ที่พูดมาเนี่ยกินอยู่หรือเปล่า
กินค่ะหนูกินไอ้แน่พี่หนูชอบกินแคนตาลูป
อ๋อ อ๋อพี่ตกใจนึกว่าพี่คะหนูชอบกินทุเรียนค่ะ <laughs> วันละลูก
อ๋อ แต่แคนตาลูปเลิศอยู่นะ
ไม่กินค่ะหนูไม่ชอบมันเหม็น
ได้อยู่ อ๋อมันเหม็นใช่ไหมพี่ชอบชอบโยนมานี่
ค่ะ
อุ้ยอะดีๆนะคะ
ค่ะ
<laughs> อ่าวันนี้
เอาอย่างนี้ดีกว่าน้องหญิงติดตามรายการให้จบ เพราะว่าวันนี้น้องหญิงมาถูกทางแล้วที่น้อง
ค่ะ
อ่า
หญิงมาถามในเรื่องนี้
โอ้หนูดูพี่ทุกวันเลย
เออเลิศเลิศเลิศดูให้
เออที่สุด
ถ้า
จบ
ถ้าถ้าถ้าเกิดวันไหนหนูไม่ออกไปช่วยงานกับแฟนหนูก็จะดูพี่ทุกวันแต่ถ้าออกไปหนูก็ไม่ได้ดู
อืม เออ
ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
แต่ยังไงขอบคุณมากนะค
นะคะ
ค่ะ
ะ
อ่า
ค่ะ
จ้
ค่ะขอบคุณ
พี่สา
า
ค่ะ
ค่ะ
จ้า
เมื่อไหร่พี่สาจะแต่งงานใหม่คะ
เพราะ อ้าย
<laughs> พี่สาพี่สาสวยนะคะหนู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 ดูพี่ทุกวันแล้วหนูหนูเห็นพี่แทบจะทุกวัน
อืม
และก็หนูคิดถึงหนูหนูคิดเลยนะคะว่าผู้ชายคนที่เขาเลิกกับพี่ไปอ่ะเขาเขาเสียของดีไปมากเลยเพราะว่าพี่พี่สวยมากอ่ะพี่สวยกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะคะหนู
อย่า
<laughs>
หนูมีความรู้สึกว่าเหมือนเหมือนพี่เป็นแม่ไม้พี่สวยอ่ะ
เออรู้งี้พี่เป็นตั้งนานแล้วนะเนี่ย
เหมือนกระดังงาโดนโดนไฟอะค่ะ
เออมันต้องเป็นรหัสอย่างนี้นะดาวินชีนะเออเผื่อพี่จะได้บ้าง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอ
ไม่เป็นไรหรอก
พี่แพตตี้
ไม่
อะไรอ่ะ
ห่วงสวยหน่อยสิคะ
อะไร
นางบอกให้ทำตัวสวยๆหน่อย
เออทำตัวสวยๆสิเออนั่งนะเออ
ห่วงสวยหน่อย
นี่คุณน้องหญิงเดี๋ยวถ้าเกิดนางจะแต่งงานใหม่พี่จะรีบบอกเลยนะ
ค่ะ
นี่พี่ขอแพตตี้อยู่เนี่ยแพตตี้เขาไม่ให้สักที
จ้า
เบียนกันสุดฤทธิ์
ค่ะ
มา
อ่ะขอบคุณมากน้องหญิงเดี๋ยววันหลัง
ค่ะ
ค่ะ
โทรมาใหม่นะ
จ้า
จ้า
จ้าสวัสดี
สวัสดี
จ้า
ค่
ค่
สวัสดี
ะ
ะโอ้โห
ค่ะ
น้องหญิงเลิศมากเพราะว่าช่วงหน้าเนี่ยแพตตี้มีเซอร์ไพรส์อีกแล้ว
น่ารักมากเนาะเออ ทำไม อะไรเซอร์ไพรส์อะไรอีกอะ
มีดาราคนหนึ่งจะมาบอกเคล็ดลับคุณผู้ชมที่ดูรายการสุดสวยเฉพาะรายการนี้เท่านั้น
ฮะฮะฮะ นี่เซอร์ไพรส์ดิฉันด้วยเหรอ
สบายด้วยค่ะ
อ๋อพระเจ้า
ดาราคนนี้มีชื่อเสียงมากนะบอกไว้ก่อนเขามีวิธีการดูแลตัวเองยังไงสวยมากจริงๆ
เอาจริงป่ะ อุ้ยอยากรู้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 
เบรกก่อน
อ่ะเบรกนิดนึงใครอะ
คุณแม่เร็ว
จริง